สุดว่ะห้อยห้อยโอ้ยใส่ผมดูใส่ผมดู
นี่แหละ โอ้ยคือแล้วลองใส่
ใส่ผมกล้าพี่น้อง
ใส่เลย
มีสุดๆเอาเบิ่งกันนะ โอ้โห
ได้การ
มีสุดๆพอดีใส่แว่นเข้าไปมันกันนะ เอาบันไดพี่น้องโอ้ โหมันจะเกินอยู่ดิโอ้มีสุดๆ
เสียได้หน่อยมีสูงงาม
เอาคือเก่า เอาไปก่อน นี่ตัวนี้เอาใส่ไปเฮ็ดงานนี่ครับใส่เฮ็ดงานได้นี่ครับนี่
ใช้เฮ็ดงานแล้ว
ใส่เฮ็ดงานนะครับเนาะนี่ งามทั้งนั้นนะครับมือนี่
บ่มีหิ
ตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็งามพี่น้องนี่เสื้อแขนยาว เนี่ย นะครับเสื้อแขนยาวนะครับ
มามีหอดสูตรว่ะ
เฮ้ยไม่สุดๆว่ะ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคือเก่าครับผม มื้อนี้ จะมา ไอ้เบิ้งไอ้ ตลาดนัดคลองถมคือเก่านะครับ <laughs> เคยถ่ายแล้วรอบนึงนะครับผมนะครับมันเป็นไอ้ว่างที่มันทิ้งขยะละนะครับผมแต่ว่ามันมาหาเบิ่งเสื้อผ้าแนวใส่ได้มีบ่นะครับ ไปเบิ่งกันนี่ครับบริเวณส่วนมากเพิ่นจะตั้งอยู่ข้างๆกับร้านค้าก็คือช็อปนะครับผมช็อปหมู่บ้านนะครับผม อันนี้เป็นช็อปฟาร์โมนัสเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งก่อน หาเสื้อหาเพื่อมีเสื้อมีผ้าเอาไปไว้ใส่นะครับผมนะครับ แต่ว่าส่วนมากอะ จะเหลือบ่นะครับมื้อนี้วัน อาทิตย์ นะครับส่วนมากเพิ่นก็จะมาถิ่มมื้อวันอาทิตย์ ขวด ไวน์ขวดหยังนะครับ แต่ว่าเป็นขวดเปล่าดอกนะครับ นี่นั่นอุ้ยรองเท้าเนาะพี่น้องอุ้ยได้การเลย นี่ ครับรองเท้า ดูดิเสื้อผ้า หามึงเอานะครับผมไว้เสร็จนี่เอาสีไปเสร็จโอ้ยเสื้ออย่างนี้
เออเสียโต๊ะแล้ว
ใส่เห็นงานก็ได้ดินี่
นี่อยู่เอาไปเสียโต๊ะแล้ว
เนี่ย
พูดน่ะผ้าห่มก็มีตัวนี้
นี่ ผ้าห่มก็มี
นี่เอาไปซักไหม
โอ้สักปูเนาะเอาไปปูได้
ไปปูแล้วไปซักนี่โอ้อุ่นดีคือหยังนี่นั่น
นี่ด้วยการโอ้ฟองแห้งหนาวอยู่แต่ละมือเปิดแอร์เย็นไหล
เอาอยู่บ่ เอาวะ
อยากได้อยู่แล้วแต่ว่า ไอ้เพื่อนนะใช่หรอ ห้องสิไปทางหน้าตัวใช่หรอโอ้ด้วยการเลยเนาะ
โอ้การนี่
โอ้นี่แหละครับผมพี่น้องนี่ ครับอันนี้เป็นเสื้อผ้าหน้าเพ เอาเบิ่งเรื่อยๆนี่รองเท้าก็มี
เอาไปห้องหยังก็ได้ตัวนี้ เอาไปห้องหยังก็ได้ตัว
โอ้รองเท้าก็ได้ เสื้อผ้าเสื้อแขนยาวแล้วอยากได้เสื้อแขนยาว
พี่นี่
กางเกงคุณ
พี่เสียให้เนี่ยเอาไป
นะโอ้มีตัวดีพี่น้องแต่ว่าหน้านี้มันก็หน้า
เอาไปไว้รถ
โอ้งามอยู่เด้พี่น้องนี่ถ้าบ้านเฮาบอกพูดนะ โอ้พี่
เอาไปไว้รถ
ถ้าบ้านเฮาเนี่ยอย่าว่าแบบพี่น้องนี่
ไปไว้ยามหนาว
นี่ นะครับซองตูละเดี๋ยวผม หาวางตั้งกล้องให้พี่น้องมึงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับเสื้อผ้า นะครับของถมมีแต่ตัวดีเลยพี่น้องนี่ ถ้าบ้านเฮานี่โอ้ไปขายเป็นของมือสองเนาะนี่ครับนี่ เสื้อผ้ายังดีเลยพี่น้องนี่ นะครับนี่ เสื้อครับผม มีตัวดีทั้งนั้นเลย โอ้นี่เอาไปใส่เฮ็ดงานก็ได้ครับนี่ ใส่เฮ็ดงาน เอาผ่านไปก่อน
เอาไปเสียบ นี่
นี่เสื้อกั๊กเสื้อแขนยาวเสื้อ กั๊กเสื้อหยัง โอ้ หลายหลายหลาย
ส่งไปใช้งานแล้วมัน
โอ้ ขี้ขู่ป่ะพี่น้องนี่ เสื้อผ้านะครับ เพิ่นเอามาไว้ให้เฮา นะครับ นี่พามาเบิ่ง
ป้าเกือบไหม
โอ้ย
อู้นี่ไปใช้ในห้องน้ำนี่
ไหน
นี่เดี๋ยว
เออได้การเลยแต่ละข้างมัน เสื้อผ้าพี่น้องเอา นี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับนี่นะครับ เพิ่นเอามาไว้ให้คนไทยให้พี่น้องเฮานี่แหละเอานะครับ นี่ เสื้อผ้ามีตัวดี นะครับ เต็มเลยนี่เสื้อเกง นะครับนี่เกงโอ้นี่เกงผ้าล้มโอ้นี่เนี่ย ไม่ไหม้เลยดิพี่น้อง โอ้ยนี่ให้เบิ่ง นี่ครับนี่ ไหม้บ่พี่น้องว่านี่ตัวนี้ เนี่ย เซ็ตบ่าวสกลแล้วตัวนี้นะครับยังใหม่ๆเลย โอ้ยมีแต่ของดีๆถ้าเป็นบ้านเฮานี่เนาะพูดเบิ่งดู
สมเฮ็ดงาน
เออใส่เฮ็ดงานก็ได้แล้วนะ
งานมาสามตัวแล้ว
นั่นโอ้สามตัวแล้ว นี่
ก็เลยกลุ่มปีเด้อ
บ่าวสกลเอาตัวนี้ ครับ นี่ครับเอาเบิ่งเสื้อผ้าก่อนพี่น้อง เสื้อผ้า ฝั่งนี้ก็สิเป็นพวก หนังสือบ่อหย่างสมุด รองเท้า นี่สมุดการ์ตูน นะครับนี่จักหยังล่ะการ์ตูนกระเตือน
ส่วนตัวนี้ไม่ไปเอาเลย
โอ้ยพอดีแต่หันโอ้ก็มีแต่ตัวดีๆแท้
เอาอยู่ว่าจะ
เอา
เอา
นี่ใส่นอน
ใส่นอนเลย
เออนี่ได้การเลยโอ้เอาได้จักตัวแล้วเปล่าทุกคน หนึ่งสองเสื้ออีก
นี่ดิเอาอีกตัวนึงไหนเอาอยู่อ่ะ
นี่ครับผม นั่น
เอาเนาะ
เอามาใส่นอนโอ้ยเอาอย่างเดียวแล้วครับมามื้อนี้มาเห็นนะครับ นี่ หุ่น โอ้ยกางเกงมีแต่ตัวดีทั้งนั้นเลย
ใส่ข้างหน้า
มื้อนี้มานแล้วเฮามานแล้วมานแล้ว นี่
ใส่รถชี
พอแล้ว บ่แม่นดอกบ่มีไม้แขวน
คุณอ่ะใส่ข้างหน้าไหม
พุ่นน่ะ โอ้มีแต่ตัวงาม
แต่ว่ามีแต่
สะออนบ่พี่น้องสะออนบ่ ถ้าว่าอยู่ใกล้นี่เนาะ เก็บแล้วส่งกลับไปบ้านเนาะโอ้ยส่งไปขายเป็นสินค้ามือสองเนาะ
อ้วนสร้างว่าเลย
<laughs> เนี่ยผ้าเช็ดตัวนี่ก็ได้กันนี่พื้นนี่ ครับพื้นนี่
ผ้าห่มนั่นแหละ
ผ้าห่มเนาะนี่ผ้าห่มนี่ตัวนี้ ผ้าห่ม อันนี้ก็หยังนี่ผ้าหยังนี่ โอ้
เอาอยู่บ่ใช่ไหมเนี่ย
ยังคือหลายตัวให้ล่ะ
เลยยามหนาวดิ นี่ดิ
มีแต่เสื้อแบบอันเขาเอิ้นว่าหยังมีหัวอันนี้นะมีหมวกนี่พี่น้อง
ยาวอุ่นดีดิ
อุ่นดีขนาดโอ้ได้การ
หารองเท้า
มานแล้วพี่น้องมานแล้วมื้อนี้
ไม่ใช่หาแนวไปเช็ดโต๊ะซื้อได้
จักได้อย่างเนี้ยเบิ่งเอา กางเกงนี่ครับกางเกง
นี่ไปใช้ในห้องน้ำเนี่ย
ได้หลายคู่นึงโอ้ได้การเลยนี่
ใช้ในห้องน้ำ
เอาไปใส่ในห้องน้ำนี่ครับ
เรื่องอะไรสิล้างห้องน้ำ
รองเท้า
ล้างที่ห้องน้ำ
เกง นี่ครับผมเป็นกางเกงได้จักตัวบุล่ะเดี๋ยวให้ พี่น้องเบิ่งก่อนบ่าวสกลได้จักตัวเอา ให้พี่น้องเบิ่งก่อนปึ๊บตั้งกล้องก่อน นี่
เอาที่ว่ายน้ำอยู่บ่
เฮ้ยสุดใบน้ำหมดดูนี่ว้าย
แม่นเนาะ
นี่ครับ
ชุดนอนอยู่บ่
นี่ หนึ่งตัว ใส่เฮ็ดงานก็ได้นะครับนี่หนึ่งตัว สองตัว ครับสองตัวแล้ว
เหนียว ไอ้ยั่ว
ว้ายมันทันโพด
ฮะ
ทันโพดคืนขา สองตัวแล้ว สามตัวนะครับสามตัว
ตัวนี้ยังบ่เอาป้ายออกเลย
ไหน
เอาไปไหม
สี่ตัวโอ้พี่น้องนี่
เอาป้ายออกเลย
ตัวนี้ยังบ่มีป้ายยังบ่ออกเลยพี่น้องนี่ป้ายนี่ราคานี่ นะครับ99เช็ค นี่99เช็คนะครับ โอ้ยมาให้ลูกมึงเนี่ยเนาะนี่ เนาะนี่การเลยได้เนาะ
เสียหน่อยมีตัวงาม
เอาคือเก่า เอาไปก่อน นี่ตัวนี้เอาใส่ไปเฮ็ดงานนี่ครับใส่เฮ็ดงานได้นี่ครับนี่
ใช้งานแล้ว
ใส่เฮ็ดงานนะครับเนาะนี่ งามทั้งนั้นนะครับมือนี่
บ่มีหิ
ตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็งามพี่น้องนี่เสื้อแขนยาว เนี่ย นะครับเสื้อแขนยาวนะครับ
มามีหอดสูตรว่ะ
เฮ้ยไม่สุดๆว่ะห้อยโอ้ใส่ผมดูใส่ผมดู
นี่แหละ โอ้ยคือแล้วลองใส่
ใส่ผมกันนะพี่น้อง
เลย
มีสุดๆเอาเบิ่งกันนะ โอ้โห
ได้การ
เฮ้ยมีสุดๆพอดีใส่แว่นเข้าไปมันกันนะ เอาบันไดพี่น้องโอ้ โหมันจะเกินอยู่ดิโอ้มีสุดๆพี่น้องเป็นไงครับเข้าป่ะครับ โอ้นี่แหละครับเป็น
นี่ดิเอาอยู่บ่นี่มีแต่ขนว่ะ
กางเกงไม่ตัวงามเลย นะครับโอ้ได้สุดๆใส่แล้วบ่าวสกลบัดนี้
นี่มีขนหน่อย
นี่คือ
เสียงเดียวมันมีแต่ขนว่ะ
เพิ่น บ่คนแมวบ่
แต่ว่างามอยู่เด้ตัวนี้
นี่นะครับเพิ่นเอามาไว้ให้
งาม
พี่น้องเฮานะครับเอาไปใช้นะครับคนไทยฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้สิเป็นพวกอย่างนี้นี่โน้ตบุ๊กบ่นี่นี่ครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่เครื่องพิมพ์โน้ตบุ๊กนะครับอยู่นี่
ลูกบางก็เล่นได้เด้
นี่บางอันก็เล่นได้นะครับผมโน้ตบุ๊กด้วยนี่อยู่ในนี้นะครับผม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้เป็นเสื้อผ้า นะครับ อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นของใช้
นี่ไว้เดี๋ยวไปตัดวะ
ฮะ
ไปตัดเซ็ตอันโต๊ะเซ็ตหยัง
ได้คือกัน ได้คือกัน
นี่ของใส่ได้รถก็ได้
นะครับผมเอานี่คือโมชาร์ปฟาโมนัสนะครับผมนะครับ ส่วนมากเพิ่นจะตั้งอยู่ตรงไอเนี้ยตรงช็อปนะครับตรงร้านค้าตรงช็อปนะครับเนี่ยสิบ้านประมาณนี้นะครับ บางที่ถ้าเป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับก็สิเป็นมีพวก เครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับ ถ้าเป็นว่างใหญ่ๆนะครับผม นะครับถ้าหมู่บ้านใหญ่ๆสิมีเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับแต่ว่ามื้อนี้บ่าวสกลใส่สูทพี่น้องเบิ่งเอา เป็นไงครับพี่น้องสูท เท่ป่ะครับ รายการอยู่ได้ <laughs> สูทนะ โอ้รายการนะครับเอา โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปแล้วครับวันนี้หมานแล้วครับพี่น้อง พี่บ่าวสกลได้เต็มเลย พี่ เอาไป หกตึ้งละบาทนี่ หากระเป๋าใส่เอาละบาทนี่นะครับผม โอเคครับ ไป โอ้นี่ดิมันก็มีข้างเดียววะ รองเท้าคุณอยู่ข้างเดียววะ นี่รองเท้าก็มีได้นี่พี่น้อง เอาโอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าใคร มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสกลเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่